ชวนเที่ยวชุมพร หนึ่งร้อยแปดสิบแปด จุดเช็คอิน ฟินได้ครบทุกสไตล์ ชุมพร จังหวัดที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ทั้งทะเลสวย ภูเขาเขียวขจี และวัฒนธรรมท้องถิ่นอันงดงาม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสประสบการณ์สุดประทับใจกับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด จุดเช็คอิน ที่คัดสรรมาให้คุณได้เที่ยวครบทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสายธรรมชาติ สายผจญภัย สายบุญ หรือสายชิล เที่ยวฟินทั่วเมืองชุมพร เริ่มต้นที่อำเภอเมืองชุมพร สัมผัสประวัติศาสตร์ที่พระตำหนักเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพร เยี่ยมชมความงดงามของวัดต่างๆ เช่น วัดเขาถล่ม และวัดสามแก้ว ผ่อนคลายริมทะเลที่หาดทรายรี หรือชมวิวแบบพาโนรามาที่จุดชมวิวเขามัทรี และจุดชมวิวเขาเจ้าเมือง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ ต้องไม่พลาด อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ที่มีเกาะสวยงามมากมาย อาทิ เกาะมะพร้าว เกาะงามใหญ่ เกาะงามน้อย และเกาะทะลุ หรือจะเดินเล่นชิลๆ ที่ถนนคนเดินรถไฟชุมพร และลิ้มลองสตรีทฟู้ดอร่อยๆ สัมผัสเสน่ห์ปะทิวและท่าแซะ ไปต่อกันที่อำเภอปะทิว เพลิดเพลินกับชายหาดอันเงียบสงบ อย่างหาดทุ่งวัวแล่น และหาดสะพลี หรือจะไปถ่ายรูปกับวิวสวยๆ ที่จุดชมวิวเขาดินสอ และสัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ที่ชุมชนบ้านบางสน ส่วนที่อำเภอท่าแซะ ชวนคุณมาค้นพบแหล่งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เช่น น้ำตกกระเปาะ และน้ำตกทรายอ่อน หรือจะไปกางเต็นท์รับลมหนาวที่จุดชมวิวลานกางเต็นท์ แคมปิ้งภูเสือเต้น และลิ้มรสโกโก้หอมกรุ่น ที่โกโก้บ้านโยสิยา สวีทุ่งตะโก ดินแดนแห่งความหลากหลาย อำเภอสวีมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด อย่างประตูมหาสมุทรและเขาเทียนเหมือนซาน ประตูสวรรค์ชุมพร ที่มีความงดงามตระการตา หรือจะไปเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ป่าชุมชนเขาเขียว และสัมผัสวิถีชีวิตชาวเลที่ท้องตมใหญ่ และที่อำเภอทุ่งตะโก เตรียมพบกับความงามของดอยช้างทะเลหมอก และน้ำตกคลองเพรารวมถึงเพลิดเพลินกับบรรยากาศชายทะเลที่หาดอรุโณทัย และบ้านปากตะโก ผจญภัยที่หลังสวนและพะโต๊ะ สำหรับสายผจญภัยในอำเภอหลังสวน ห้ามพลาด สุสานหอยล้านปี หรือไปล่องแพชมธรรมชาติ ที่ล่องแพแลหวัน และเยี่ยมชมวัดถ้ำเขาเกรียบ ส่วนใครที่อยากสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมง ต้องไปที่เกาะพิทักษ์ ที่อำเภอพะโต๊ะ ดินแดนแห่งป่าเขาและสายน้ำ เตรียมพบกับน้ำตกเหวโหลม และกิจกรรมสุดมันอย่าง ล่องแพพะโต๊ะ หรือจะสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองเรือ ละแม สวรรค์ของคนรักธรรมชาติ ปิดท้ายที่อำเภอละแม สัมผัสความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ที่น้ำตกจำปูน หรือแช่น้ำร้อนผ่อนคลายที่บ่อน้ำร้อนถ้ำเขาพลู และเดินเล่นริมหาดสวยๆ อย่างหาดละแม นอกจากนี้ยังมีหลาดใต้เคียม ที่ให้คุณได้เลือกซื้อสินค้าพื้นเมืองด้วยนะครับ ชุมพร พร้อมแล้วที่จะมอบประสบการณ์การเดินทางอันน่าประทับใจให้กับคุณ วางแผนเที่ยวแล้วมาสัมผัสเสน่ห์ของจังหวัดนี้กันนะครับ โพสต์นี้มีประโยชน์ไหม ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ